วันนี้จะชวนทุกคนมาทำกูลาชนะคะ หรือว่าสตูนะคะ ดูหน้าตา สตูลิ้นวัวของเรานะคะ ดูสิทุกคน หอมมากนะคะ หอมเครื่องเทศนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าครัวนะคะ ไปทำกูลาชกินกันอร่อยๆเนาะ อยู่ขอตัวไปล้างลานบ้านเพื่อเตรียมพื้นที่ในการเข้าสู่หน้าหนาวก่อนนะคะทุกคน ไปกันจ้า วันนี้แดดดีนะคะ เราก็จะทำการล้างลานบ้านนะคะ เพื่อชะล้างเอาพวกมอสพวกอะไรออกนะทุกคน เริ่มจากขนเอาโต๊ะเก้าอี้นะคะ ออกมาด้านนอกก่อน เพราะว่าเราจะล้างพื้นตรงหน้าประตูด้วยนะคะ แฟนก็จัดการเตรียมอุปกรณ์นะคะ ต่อน้ำเข้ากับปืนลมนะคะทุกคน เพื่อที่จะเพิ่มแรงดันอัดฉีด ทำให้การล้างพื้นของเราง่ายและสะดวกขึ้นค่ะ มันออกง่ายมากเลยนะคะทุกคน เราแค่จี้ปืนไปที่พื้นนะคะ ถ้าตรงไหนที่มันมีคราบหนักๆหน่อย แล้วก็จี้เข้าไปใกล้ๆหน่อยค่ะทุกคน ล้างกันแบบนี้เลย เอาให้สะอาดค่ะ ตรงไหนมีหญ้าก็ดึงหญ้าออกด้วยนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ บ้านของเราเนาะ ทำให้สวยงามเข้าไว้ มันก็ดูสะอาดหูสะอาดตาค่ะทุกคน ดูสิ เห็นคราบดำๆไหมคะ ออกมาเยอะเลยนะ เพราะว่าช่วงหน้าร้อนนะคะ ฝนตกบ้าง แล้วก็อากาศมันเหมาะสำหรับพวกมอส พวกอะไรที่จะเจริญเติบโตนะคะ เราก็ทำการล้างออกแบบนี้เลยค่ะ โหยเยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย มองมองดูแล้วนี่แบบหืม ดูสิทุกคน ดำๆที่เห็นอยู่นั่นคือ ปืน ปืนน้ำของเรานะคะ ชะล้างมันออกมาจากซอกนะคะ ฉีดฉีดไปจ้า งานง่ายๆนะคะ แต่ว่าถ้าทำตรงในร่มเนี่ยแอบหนาวนะคะทุกคน ทำตรงแดดก็แอบร้อนเหมือนกันนะ แดดแรงจ้าวันนี้ ไหนๆก็ล้างพื้นแล้วก็ล้างรถไปด้วยเลยนะคะ เพราะว่าละอองมันกระเด็นไปโดนรถนะคะ ก็ต้องล้างทำความสะอาดรถไปด้วยเนาะ เรียบร้อยนั่งพักจ้า คุณสามีมาเช็คงาน ตรงไหนไม่เรียบร้อยนางก็เก็บจ้ะ แหม คุณภาพจริงๆ เป็น คิว ซี ได้เลยนะเนี่ย สามีฉัน เสร็จแล้วก็เก็บเข้าที่ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวเข้าบ้านนะคะ ไปทำกูลาชหรือว่าสตูลิ้นวัวกินกันจ้า ตามมาเลยค่ะเพื่อนๆ มาดูวิธีทำกันจ้ะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ อยู่ไปทานข้าวที่ร้านอาหารข้างนอกมานะคะ ไปกินข้าวที่ร้านอาหารข้างนอกมา สั่งเป็นสตูลิ้นวัวนะทุกคน อร่อยมากค่ะ วันนี้ก็เลยจะมาลองทำนะคะ มาดูส่วนประกอบกันค่ะ ก็จะมีใบกระวานนะคะ อบเชย โรสแมรี่นะคะ ผักของเราวันนี้ก็จะเป็นแครอทแล้วก็มันฝรั่งนะคะ ถ้าใครชอบบรอกโคลีก็ใส่บรอกโคลีเข้าไปด้วยได้นะคะ หอมหัวใหญ่นะคะ จะเอาไว้ผัดซอสค่ะ ผัดด้วยกันกับตัวซอสมะเขือเทศเข้มข้นนะคะ ตัวนี้เนาะ แล้วก็จะมีซีอิ๊วขาวแล้วก็เกลือค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันจ้า หลังจากที่อิ๋วล้างตัวลิ้นวัวด้วยเกลือนะคะ ตอนนี้อิ๋วก็จะมาล้างออกด้วยน้ำนะคะ ล้างให้สะอาดนะคะทุกคน ก่อนที่เราจะเอาไปต้มเนาะ ขั้นตอนการต้มก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ใส่ใบโรสแมรี่ลงไปนะคะ ถ้าใครไม่มีใบสดก็ใช้ใบแห้งได้นะคะ แล้วก็อบเชยค่ะ ใบใบกะวานนะคะ ใส่ลงไปเพื่อดับกลิ่นนะคะ แล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อย ประมาณนี้นะคะ เปิดไฟจ้า รอน้ำเดือดอยู่ถึงจะใส่ตัวลิ้นวัวนะคะ มาดูกันนะคะ หลังจากที่อิ๋วเคี่ยวไว้นะคะ ตอนนี้ก็ ประมาณสองชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวอิ๋วก็จะ ตักเอาลิ้นออกแล้วก็มาลอกหนัง ที่มันเป็นส่วนของ ผังผืดออกนะคะ นี่นะคะคือลิ้นวัวที่เรา ตุ๋นมาสองชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวอิ๋วก็จะเลาะเอาตัว ส่วนที่มันหยาบๆตรงนี้ออกนะคะ ที่มันเป็นเขาเรียกอะไรอะผังผืดไหม ตรงลิ้นวัวนะคะ จะเอาออกให้หมดนะคะ ทีนี้เราก็จะมาผัดเครื่องนะคะ อิ๋วก็จะใส่ น้ำมันลงไปนะคะ เป็นน้ำมันมะกอกเนาะ จริงๆเขาผัดใส่เนยกันนะคะ แต่ว่าสูตรของที่เนี่ย ของเยอรมันอ่ะ เขาจะใช้ไขมันจาก ต้มลิ้นวัวนะคะ นี่อยู่แยกไปแล้วนะคะ จะใช้ตัวนี้แทนเนยนะ เพราะฉะนั้นอิ๋วก็จะใช้ น้ำมันมะกอกผัดกับหอมหัวใหญ่นะคะ ผัดจนหอมหัวใหญ่สุกเลยนะทุกคน พอหัวหอมใหญ่เราเริ่มสุกนะคะ อิ๋วก็จะใส่ ใบกะวาน อบเชย แล้วก็ใบโรสแมรี่ลงไปผัดด้วยกันนะคะ แล้วอิ๋วก็จะ ใส่ น้ำมะเขือเทศเข้มข้นนะคะ ลงไปเลย ผัดเข้าด้วยกันเลยนะคะ ระหว่างนี้นะคะ อิ๋วก็จะใส่พริกไทยลงไปหน่อย เพิ่มความหอมนะคะ หอมมากเลยนะคะทุกคนตอนนี้ ไม่รู้ว่าหอมใบกะวานอบเชยหรือว่าโรสแมรี่นะคะ แล้วอิ๋วก็จะใส่ไขมันที่ได้จากการต้มลิ้นวัวลงไปเลยนะคะ เคี่ยวต่อจ้า ระหว่างที่รอเคี่ยวซุปนะคะ อิ๋วก็หั่นตัวลิ้นวัวเตรียมไว้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็หั่นแครอทแล้วก็มันฝรั่ง อันนี้จะเป็น แป้งอเนกประสงค์นะคะ ผสมกับน้ำนะคะ เพื่อเพิ่มความเหนียวหนืดให้กับตัวซุปของเรานะคะ มันฝรั่งกับแครอทนะคะ ถ้าใครไม่ชอบแบบนิ่มๆนะคะ ก็หั่นชิ้นเล็กลงแล้วก็เอาไปต้ม แต่ว่าอิ๋วชอบแบบกินนิ่มๆนะคะ อิ๋วจะเอาไปเคี่ยวรวมกับตัวสตูลิ้นวัวของเราเลยนะคะ ก็เลยหั่นชิ้นใหญ่หน่อย ตัวซอสเราก็เคี่ยวได้ที่แล้วนะคะ อิ๋วก็จะเอาน้ำที่เรา ตุ๋นตัวลิ้นวัวนะคะ กลับมาต้มรอเดือดอีกครั้งนะคะ แล้วก็จะใส่ลิ้นวัวเข้าไปนะคะ เดี๋ยวรอน้ำเดือดแป๊บนึงค่ะ น้ำซุปเราเดือดแล้วนะคะ อิ๋วก็จะใส่ลิ้นวัวลงไปเลยเนาะ แล้วก็ จะเอาซอสที่เราเคี่ยวไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยเช่นกัน แล้วอิ๋วก็จะลดไฟนะคะ ให้อยู่ที่ไฟกลางนะคะ แล้วก็เคี่ยวต่อ
พอเราเคี่ยวได้สักพักนะคะ อิ๋วก็ใส่มันฝรั่งที่เตรียมเอาไว้ลงไปนะคะ ตามด้วยแครอทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบผักตัวไหนก็สามารถใส่ได้เลยนะคะ หรือว่าจะเอาไปต้มแยกก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเคี่ยวต่อค่ะ
เดี๋ยวอิ๋วจะมาชิมนะคะ แล้วก็ จะปรุงรสนะทุกคน อืม มันมีความนัวนัวนวลนวลนะคะ อิ๋วจะใส่ ซีอิ๊วขาวนิดนึงนะคะ เพราะเราเคี่ยวไปกับเกลือแล้วนะ ก็จะใส่ประมาณนี้นะคะ ชิมหน่อย อืม โอเคละ เคี่ยวต่อจ้ะ ทีนี้อยู่จะมาใส่ น้ำแป้งนะคะ ก็จะเป็นแป้งอเนกประสงค์นะคะ ผสมกับน้ำนะคะ เพิ่มความเข้มข้นให้กับตัว สตูของเราเนาะ ค่อยๆใส่นะคะ แล้วก็ เลือกเอาความเข้มข้นที่เราอยากจะได้เลย ข้นมากก็ใส่มากนะคะ เห็นไหมคะ มันเริ่มหนืดแล้วนะ อิ๋วจะปิดฝาแล้วก็เคี่ยวต่อนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ อิ๋วจะใส่นมสดลงไปนะคะ ดูสิทุกคน ตุ๋นแบบเปื่อยๆเลยนะคะ หน้าตาน่ากินมากเลยนะ แล้วก็หอมมากๆเลยค่ะ ใครที่ชอบเป็นเนื้อวัวหรือว่าเนื้อหมูก็สามารถใช้แทนได้นะคะ เอาเนื้อสัตว์ที่เราชอบเลยค่ะ ส่วนผักก็เป็นผักที่เราชอบได้เลยเนาะ
ได้เวลาหม่ำค่ะ จะเสิร์ฟคู่กับข้าวหรือว่าจะกินกับมันฝรั่งที่เราตุ๋นก็อร่อยค่ะ คลิปนี้หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะ ลาไปแล้วจ้า บ๊ายบายค่ะทุกคน